อะไร ตัวใหญ่เหรอ ใหญ่ไหม
เดินผ่านลำห้วยเล็กๆนะครับขึ้นไปบนสันเขาจนไปเจอต้นไม้ใหญ่นะครับใหญ่มากแล้วก็มีโพรงนะครับเจอกับทองนะครับผมเป็นทองคำนะครับ
อะไร ตัวใหญ่เหรอ ใหญ่ไหม แน่
นอนอยู่
แน่
โอ้ย
ถึงไหม
โอ้โอ้ ดังเลย ไม่ทำแบบไหนที่เกี่ยวนะ
โอ้ต้นไม้ที่เกี้ยวนู่นไง
เออ
ตัวใหญ่เหรอ
ต้องขอไหมอ่ะ
นั่นนะครับเพื่อนๆ เป็น น่าจะงูป้องทองนะครับผม มันตัวใหญ่มากเลยนะครับอยู่ในซอกหิน เดี๋ยวผมจะเอาก้อนหินโยน
อย่าโยนที่มันมาฝั่งเรา
<laughs> ต้องหาทางอื่นกลับนะครับผม เป็นงู ป้องทองนะครับ แต่ ทำไมสีดำมันเยอะกว่าสีเหลืองนะครับ แปลกมากร่องเล็กนะครับผมอาจจะเป็นเพราะบางพื้นที่หรือว่าเป็นในป่าดิบชื้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวต้องอ้อมอีกครั้งหนึ่ง มา คือตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราอ้อมมาทางริมห้วยนะครับ คือแฟนผมกลัวมากนะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่บนห้างนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องในป่านะครับผมเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพรนะครับ มีคนเล่าให้ผมฟังว่ามีชายคนหนึ่งนะครับผมชอบเข้าไปหาของป่านะครับซึ่งในหมู่บ้านตอนนั้นนะครับผมคนคนนั้นคือลำบากมากนะครับหาของป่าขายหาสัตว์ป่าขายนะผมหายาสมุนไพรในป่านะครับเขาเวลาเข้าป่าครั้งหนึ่งนะครับผมเขาจะเข้าเป็นอาทิตย์หรือบางครั้งก็เป็นครึ่งเดือนนะครับผม เขาอาศัยเอาข้าวสารเข้าไปนะครับหาสัตว์ป่ากินบ้างในป่าอะไรประมาณนั้นนะครับผม บางพื้นที่เขาเข้าไปนะครับผมก็ขัดห้างบางพื้นที่ก็นอนพื้นนะครับผมแล้วแต่สถานการณ์อยู่มาวันหนึ่งนะครับเขาเข้าไปในป่าแล้วก็บอกกับครอบครัวว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาสมุนไพรในป่านะผมครั้งนี้จะไป5วัน นะครับ ก็ได้จัดแจงเก็บเสบียงเก็บกระเป๋านะผมแล้วก็เดินทางออกตั้งแต่เช้านะครับก็ไปถึงน้ำตกนะครับผมน้ำตกที่สวยมากนะครับเป็น10 10ชั้นนะครับผมเป็นน้ำตกที่อลังการมากเลย นะครับเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะครับผมพะโต๊ะ เป็นภูเขาที่ต่อแดนกับจังหวัดระนองนะครับผม ภูเขาสันเดียวกันนะครับ เขาก็ไปเจอสมุนไพรนะครับเป็นกำแพง7ชั้นนะครับผมเป็นผลแสนหานะครับ ขันหมากเศรษฐีนะผมเขาก็ได้เก็บเข้าไป ไว้ในตะกร้าที่เขาพาไปนะครับผม เขาก็ได้ไปจนถึงเดินไปถึงห้างที่เขาทำไว้นะครับ เขาก็ขึ้นไปอยู่บนห้างนะครับผม ครั้งนั้นนะครับผมเขาก็นอนไป1คืนนะครับจนถึงรุ่งเช้านะครับไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็ได้รีบลงจากห้างนะครับผม ก็ไปล่าสัตว์นะครับเดินผ่านลำห้วยเล็กๆนะครับขึ้นไปบนสันเขา จนไปเจอต้นไม้ใหญ่นะครับใหญ่มากใหญ่เหมือนที่ผมเคยไปนอนนะครับผมแล้วก็มีโพรงนะครับเขาไปเจอกับทองนะครับผมเป็นทองคำนะครับเขาก็ได้หยิบใส่กระเป๋านะครับไม่รอช้ารีบเดินกลับบ้านนะครับผมเดินไปเดินมาก็กลับมาที่เดิมเดินไปเดินมาก็กลับมาที่เดิมนะครับ เขาก็รีบตัดสินใจนะครับย้อนกลับไปที่ห้างนะครับผมซึ่งตอนนั้นเขาคือไม่รู้จะทำไงแล้วขึ้นไปนอนบนห้างนะครับผมอาหารก็ไม่ได้นะครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับเห็นว่าตอนกลางคืนนะครับผม มีเสียงร้องดังลั่นนะครับผม ร้องแบบน่ากลัวมากแล้วก็ขย่ม ห้างนะครับผมห้างที่เขาทำไว้ต้นไม้ใหญ่ด้วยไม่รู้ขย่มยังไงนะครับ คือสั่นทั้งต้นเลยนะครับผมเขาก็ทนนะครับนอนกาด เขาเรียกว่ายกมือไหว้ขอนะครับผมแล้วก็เขานึกได้นะครับว่าเขาเอาทองคำมานะครับผมเขาก็เอาตั้งไว้นะครับบอกว่าเขาจะไม่เอาไปจากนั้นนะครับผมเสียงที่ดังนะครับขย่มต้นไม้ก็ได้เงียบนะครับผม แล้วก็ หายวับนะครับ จนถึงรุ่งเช้านะครับผมเขาก็รีบนะครับผมฟ้าสว่างนะครับ แดดมีแสงแดดอ่อนๆเขาก็รีบเดินทางนะครับผมทิ้งสิ่งของที่ได้นะครับคือความตกใจนะครับผมรีบกลับบ้านนะครับผมจนไปถึงบ้านเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยเขาไปเจอประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ในหมู่บ้านเขาก็พูดว่าเคยมีคนไปเจอเหมือนกันนะครับเป็นก้อนดินเหนียวนะครับผมประมาณเท่านี้ แต่คนที่เขาไปเจอเขาว่าเป็นทองนะครับผม ซึ่งเขาพาออกมาก็เป็นก้อนดินเหนียวธรรมดานะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีเมืองลับแลอยู่ข้างในนะครับผม อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม คือประมาณเท่านี้นะครับมีอีกหลายอย่างที่จริงนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าวันหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปหาอาหารก่อนนะครับผม